กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมช่วยน้องหมาอีกครั้งนะฮะทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาช่วยน้องหมาอย่างเช่นเคยนะฮะทุกคนเพื่อที่จะช่วยให้น้องหมานะฮะรอดจากการโจมตีของน้องผึ้งนะฮะทุกคนอ่าซึ่งเกมนี้ก็คือจะมีผึ้งนะฮะมาโจมตีน้องหมาของเรานะฮะเราต้องทำยังไงก็ได้ห้ามให้น้องหมานะฮะโดนผึ้งต่อยนะครับทุกคนโอเคถ้าใครยังไม่เคยดู อี พี ที่แล้วนะฮะก็สามารถย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้วได้นะทุกคนถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วพิมพ์คำว่า The Joy ไว้ใต้คอมเมนต์เราไปกัน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของผมอยากจะสนับสนุนก็ทำได้ง่ายๆโดยการกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับมันจะช่วยให้คนอื่นเห็นคลิปวิดีโอของผมได้เยอะขึ้นนะครับหรือใครอยากเลี้ยงกาแฟร้อนๆผมก็ได้นะครับที่ระบบสมาชิกด้านล่างเลยนะครับอ่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยพี่เพิ่งเห็นนะฮะมันมีเมนูสร้างด่านเองได้นะทุกคนว้าวทีนี้เราก็มาสร้างด่านของตัวเองแล้วกันนะฮะทุกคนว้าวก็จะมีน้องหมามีบล็อกนะฮะมีลาวานะฮะทุกคนเออไม่มีพวกเลเซอร์นะทุกคนต้องทำยังไงแบบนี้เหรอ ฮะ เล็กขนาดนี้เหรอ มันทำใหญ่ได้ปะ อ๋อมันต้องมันถูเอาได้ฮะทุกคน อ๋อโอเคโอเคด่านหัวใจแล้วกันนะทุกคน นี่ด่านหัวใจฮะทุกคนนี่ ก็จะออกมาประมาณนี้ฮะทุกคน ผมจะเล่นยังไงครับเนี่ยทุกคนน่าจะเป็นกล่องฮะ <laughs> โอเคประมาณนี้จะรอดปะ เพิ่งไปโดนไอ้ลาวายังไม่ตายนะทุกคน <laughs> มีอีกตัวคือหลุดออกแมปไปแล้วนะทุกคน <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเคนะครับผมก็ได้สร้างด่านของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนถ้าใครรู้สึกว่าพี่จะไม่ผ่านพิมพ์อิโมจิสีเขียวไว้ใต้คลิปนะฮะถ้าถ้าใครคิดว่าพี่ผ่านได้พิมพ์อิโมจิสีแดงไว้ใต้คลิปนะทุกคนโอเค งั้นผมก็จะมาเล่นแล้วกันนะทุกคนโอ้รังผึ้งมีแปดรังนะทุกคน <laughs> เราก็จะวาดหมานักกล้ามแล้วกันนะทุกคน หมานักกล้าม เป็นไงเบิ่มใช่ไหมล่ะทุกคน อันนี้ก็ขา วิวโชว์รักกันแล้วให้ผึ้งฮะทุกคน <laughs> โอ้ยมาแล้วโอ้ยตายฮะทุกคนว้าว <laughs> โหดเกินต้องใช้ท่าไม่ตายแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเอา ถ้างั้นเราสร้างแบบนี้ฮะทุกคนเป็นแท่งเทียน นี่มันสร้างแบบนี้ได้ด้วยนะทุกคน อ่ะ ได้ปะเฮ้ยแหลกแหลก <laughs> สโลว์มากทุกคน <laughs> ถึงกับแหลกเลยนะทุกคนถ้าพี่วาดอย่างเงี้ย มันเกี่ยวกันหรือเปล่าวะทุกคนวาดออกไปได้นะทุกคน <laughs> เฮ้ย เอ๊ะถ้าวาดแบบนี้มันค้างนะครับทุกคน <laughs> ค้างไว้ละโอ้โห โอ้กว่าผึ้งจะออกมาฮะทุก ดูจากรูปร่างนะทุกคนก็น่าจะดูออกนะฮะคืออะไรนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็มีรังผึ้งสี่รังนะฮะรอบด้วยลาวานะครับทุกคนนะ <laughs> เรามาดูกันว่าจะสามารถช่วยน้องหมาได้หรือเปล่านะทุกคน โอเคถ้างั้นผมก็จะวาดหลากัน โอเคทุกคนผมก็จะวาดเลขหกนะฮะ เออเหมือนจะตกนะทุกคน <laughs> มีผึ้งมาแล้วทุกคนมีผึ้งตัวหนึ่งมาแล้ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยไม่เข้าฮะทุกคน <laughs> โอเคนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้สร้างด่านดาบลาวานะฮะทุกคนโหพี่จะวาดนะฮะเป็นซูเปอร์ดาบนะฮะมันจะมีอ่าประมาณนี้ทุกคนเออ ถ้ายิ่งเท่นะฮะดาบก็จะยิ่งแรงนะทุกคน อ่าเป็นไง เป็นไง <laughs> ด่านนี้ก็จะเป็นเขาวงกตนะทุกคนมาดูกันว่า ไอ คิว ของผึ้งนะฮะจะสามารถมาทำอะไรน้องหมาของเราได้หรือเปล่านะฮะทางที่หนึ่งนะฮะก็จะมาทางนี้นะฮะทุกคนนี่เอ้ยเอ้ยเกินนะฮะทุกคน <laughs> ทางนี้ฮะ นี่ก็จะเข้าไปหาน้องหมาของเราได้ฮะทุกคน อ่าทางที่สองนะฮะก็จะเป็นตรงนี้ฮะอ่าลงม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 าก็เข้ามาโดนน้องหมาของเรานะฮะทุกคน เอ้าเอ้าเอ้าผึ้งจะไปไหนอะ เออมามามาละมาละ มาละมาละตัวหนึ่ง เอ้าอ่ะแบบนี้ง่ายๆ เพื่อจะผ่านฮะทุกคน โอ้โอ้ยเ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 อ้ย <laughs> เอ้าผ่านเฉยฮะทุกคน <laughs> หมาโคตรเยอะฮะเรามาดูกันว่าจะเป็นหมาต่อยผึ้งหรือว่าผึ้งจะต่อยหมานะฮะทุกคน <laughs> รูเล็กขนาดนี้น่าจะออกมาไม่ได้นะฮะทุกคน อ่ะ อ่ะเป็นไง เป็นไง เฮ้ <laughs> ลอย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  <laughs> ออกได้ปะไม่ได้ฮะทุกคนโอเค แบบนี้ อ่า แบบนี้น่าจะไม่ตกแล้วฮะทุกคน ฮิฮิผ่านแฮะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะส่วนลิงก์ดาวน์โหลดพี่จะให้สมาชิกเท่านั้นนะฮะทุกคนโอเคไว้เจอกัน อี พี หน้านะฮะทุกคน